ผู้กองเนี่ยเขามีมุมมืดคือจับเองด้วยขายเองด้วยเสพเองด้วยอันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในวงการนักสืบยาเสพติดบ้านเราลูกความผมเองก็เคยโดนผู้กองคนนี้จับศาลชั้นต้นลงครับลงเหตุผลแบบนี้มันเป็นเหตุผลสมัยโบราณนี่ไม่ควรจะเอามาใช้กันแล้ว สวัสดีครับช่วงทนายเล่าความวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงการต่อสู้คดียาเสพติด ว่าด้วยเรื่องเมื่อผู้จับกลายเป็นผู้จำหน่ายสำหรับคดีนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 7-8 ปีแล้วแต่ว่าผมเนี่ยขึ้นไปสู้ต่อสู้คดีเมื่อ3 ปีที่แล้วเพราะว่าคดีมันมีความล่าช้าในกระบวนการสอบสวนสำหรับคดีนี้เริ่มจากตัวผู้กองคนหนึ่งผมขออนุญาตสมมติชื่อว่าผู้กองนอหนูนะครับผู้กองนอหนูเนี่ยเป็นสารวัตรสืบในนครบาลเป็นอยู่โรงพักย่านทำเลทองของกรุงเทพเลยประวัติดีมากเข้าใจว่าจบโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะแล้วก็อายุแค่20 กว่าเองเป็นร้อยตำรวจเอกและ คุมตำรวจสืบสวนในกลางเมืองประวัติทำคดีเกี่ยวกับยาเสพติดออกข่าวจับกุมยาเสพติดบ่อยมากใครมองภาพพจน์เนี่ยเป็นคนดีแต่ปรากฏว่าผู้กองเนี่ยเขามีมุมมืดคือจับเองด้วยขายเองด้วยเสพเองด้วยทำครบทุกอย่างนะครับจับผู้ต้องหามาเสร็จปุ๊บก็ ตอนจำนวนยามียาบ้า1,000 เม็ดเหรอกูส่งพนักงานสอบสวน200 เม็ดพออีก800 เม็ดเดี๋ยวเอาไปให้สายตัวเองขายต่อถ้าจับผู้หญิงมาได้ก็คุยกันว่าหนูอยากให้พี่ปล่อยตัวเปล่าถ้าติดคุกนานนะก็มีเพศสัมพันธ์แลกกับการปล่อยตัวจับผู้ต้องหาผู้ชายได้ก็เฮ้ยมึงเอาเมียมาเป็นอย่างนี้จริงๆครับหรือเขาก็จะมีเด็กของเขาเวลาเขาได้ยามาเขาจะมีเด็กมีสายในการจำหน่าย ถ้าผู้ค้ารายไหนไปตัดราคาเขาไปขายแข่งกับเขาเขาก็จับมาก็เอายามันนะมาให้เด็กตัวเองขายต่อสร้างความร่ำรวย อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในวงการนักสืบยาเสพติดบ้านเรานะครับเป็นส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะดีแต่ว่าไอ้พวกแบบนี้มันก็มีทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ทีนี้จุดเปลี่ยนก็คือว่าลูกความผมเองก็ชอบเสพยาเสพติดต่างๆเขาเองก็เคยโดนผู้กองคนนี้จับนะจับแล้วก็เรียกเงินแล้วก็ปล่อยไปแล้วผู้กองคนนี้ก็ขอ connection ไว้แล้วก็เริ่มมาขอให้ลูกความผมเนี่ยล่อซื้อยาเสพติดจากผู้ค้ารายอื่น ลูกความผมก็ปฏิเสธ พอลูกความผมปฏิเสธเนี่ยเขาก็โมโหว่าไม่ยอมให้ความร่วมมือกับเขาก็ปรากฏว่าผู้กองคนนี้เขาก็ไปจับตัวเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งที่ผับได้สมมุติชื่อว่านายบอแล้วกันพอจับกุมนายบอมาได้ตามสันดานเขาอะนะครับเขาก็จะยึดของทั้งหมดอะโทรศัพท์มือถือของมีค่าอะไรเขาไม่ส่งพนักงานสอบสวนเงินสดทองโทรศัพท์มือถือเขาไม่ส่งพนักงานสอบสวนเขาเอามาใช้เอง แล้วเขาก็ใช้มือถือของนายบอเนี่ยที่เป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยมาล่อขายยาเสพติดให้ลูกความผมบอกว่าเฮ้ยพี่ผมได้ของดีมาจากเมืองนอกเฮ้ยพี่มาลองดูสิอ้าวไอ้ลูกความผมมันก็สายเสพอยู่แล้วเนี่ยมันก็เอาเลยนะ มันก็ตกลงว่าจะสั่งซื้อก็ตกลงนัดเจอกันว่าจะไปรับของที่ไหนที่ไหนพอไปถึงเสร็จปุ๊บผู้กองนอก็รวบเลยสร้างเรื่องราวมาใหม่ว่ามีสายลับแจ้งว่าจะมีการลักลอบขายยาเสพติดก็เลยมาตรวจก็เลยมาจับตัวจำเลยก็เลยถูกจับกุมในข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายประเด็นคดีเนี่ยเมื่อขึ้นสู่ชั้นพิจารณาเนี่ยผมก็ตั้งประเด็นแล้วก็ถามค้านต่อสู้ไปหลายข้อนะครับข้อแรกเนี่ยอย่างเรื่องสายลับเนี่ยผมถามตำรวจว่าเฮ้ยที่คุณบอกว่ามีสายลับเนี่ยคุณรู้จักสายลับมานานหรือยัง ก็บอกก่อนว่าไม่รู้จักสายลับเฮ้ยไม่รู้จักสายลับแล้วเขาจะเอาเบอร์คุณมาจากไหน แล้วการที่นายกนายขอนายคอใครก็ไม่รู้โทรมาบอกคุณคุณก็วิ่งออกไปเลยนะอีก15 นาทีเจอเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องบังเอิญที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับข้อที่2เนี่ยคือสถานที่ที่อ้างว่าจำเลยไปยืนอยู่จนโดนจับเนี่ยโอ้โหซอยเปี่ยวซอยเปี่ยวเนี่ยจำเลยจะไปยืนทำแปะอะไรอยู่ตรงนั้นมันเป็นเรื่องที่แบบขัดต่อเหตุผลมากๆไปยืนรออยู่ตั้งแต่สายลับแจ้งจนกระทั่งตำรวจไปจับกุม 10-20 นาทีจะไปยืนทำไมตรงนั้นพร้อมยาเสพติดข้อที่3เนี่ยก็ถามค้านให้เห็นว่าทำไมตำรวจที่มีประสบการณ์เนี่ยถึงเชื่อคนที่ไม่รู้จักแล้วเอาตำรวจไปเป็น10คนไปดักจับคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าผมพูดตามตรงเลยว่าทุกวันนี้มีคดีความมีเหตุเกิดขึ้นเนี่ยแจ้งเนี่ยแต่กว่าตำรวจจะมาเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่นาทีกว่าจะมาบางทีเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงมาก็มากันที่2คนนี้มากันทีเป็นชุด10คน20คนทั้งที่บุคคลนิรามเป็นคนโทรแจ้งลอยๆเงี้ยคุณก็มามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ข้อที่4เนี่ยไม่มีการถ่ายรูปในการตรวจค้นการจับกุมการอะไรไว้เลยก็เป็นเหตุที่มันไม่น่าเชื่อถือนะครับโดยเขาก็ตอบคำถามค้านผมว่าหลงลืม ข้อ5นะครับ ในบันทึกจับกุมในการส่งพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ปรากฏการตรวจยึดมือถือกระเป๋าตังอะไรของจำเลยไว้เลยซึ่งมันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ทุกวันเนี่ยใครออกจากบ้านก็ต้องมีมือถือไปแล้ว1เครื่องปรากฏว่าบอกว่าจำเลยไม่พกมือถือแล้วบอกว่าจำเลยเป็นผู้ค้ายานะแต่ไม่ตรวจสอบมือถือของจำเลยเลยใครจะเชื่อก็มีการต่อสู้มีการถามค้านอีกหลายประเด็นผมเองก็มั่นใจว่าคดีนี้ศาลต้องยกฟ้องปรากฏว่า <laughs> ศาลชั้นต้นลงครับลงเต็มแม็กเลยคดีนี้ก็มีการยื่นอุทธรณ์ต่อไปศาลอุทธรณ์ก็เมตตาพิพากษากลับมานะให้ยกฟ้องจำเลยทั้งหมดโดยศาลอุทธรณ์เนี่ยเขาให้เหตุผลอยู่หลายข้อนะว่ามันเป็นพิรุธหมดอะตั้งแต่สายลับว่าเฮ้ยสายลับมาจากไหนยังไงนะนอกจากนั้นในชั้นพิจารณาเนี่ยผมก็เอานายบอมาสืบด้วยนะว่าเฮ้ยก่อนเกิดเหตุจับกุมจำเลยคดีเนี่ยคุณจับกุมนายบอมาก่อนใช่ไหมเขาก็บอกยอมรับว่าใช่เอาในเมื่อจับกุมนายบอมาแล้วเนี่ยทำไมโทรศัพท์มือถือของนายบอมาเสนอขายยาให้กับจำเลยได้ มันก็เป็นเรื่องที่ศาลก็ฟังและศาลก็เชื่อว่าไอ้ตำรวจคนเนี้ยน่าจะไม่สุจริตคดีนี้ในตอนสืบพยานในการต่อสู้คดีกันเนี่ยตำรวจคนนี้ก็มาในสภาพของนักโทษแล้วเพราะว่าตัวเขาเองก็ไปค้ายาเสพติดจนกระทั่งถูกนายตำรวจผู้ใหญ่เพ่งเล็งแล้วก็ดำเนินการจับกุมตัวได้มาในสภาพนักโทษแล้วแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ศาลชั้นต้นเนี่ยก็ยังเชื่อถือก็ยังให้เหตุผลทำนองเดิมๆนะครับว่าพยานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่มีสาเหตุได้เสียไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกับจำเลยมาก่อนฉะนั้นพยานน่าเชื่อถือนะข้อต่อสู้ของจำเลยฟังไม่ขึ้นหรอกก็ลงโทษจำเลยซึ่งผมมองว่าเหตุผลแบบนี้ มันเป็นเหตุผลสมัยโบราณที่ไม่ควรจะเอามาใช้กันแล้ว เจ้าหน้าที่รัฐไม่มีส่วนได้เสียก็จริง ต่อหน้าพวกคุณเนี่ยต่อหน้าศาลต่อหน้าอัยการเนี่ยเขาเหมือนคนซื่อคนดี แต่คุณไม่รู้หรอกว่าเวลาเขาปฏิบัติกับประชาชน เวลาเขาปฏิบัติกับจำเลยเนี่ยเขาชั่วเขาเลวได้แค่ไหน ท่านอย่าไปมองเพียงแค่ว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาน่าเชื่อถือ มันไม่ใช่ ท่านจะต้องดูเหตุผลของการเบิกความเหตุผลของการพูดของเขาด้วยนะครับ ผมได้เขียนเกี่ยวกับการต่อสู้คดีนี้โดยละเอียดไว้ในเว็บไซต์ของผมแล้ว ยังไงก็ไปติดตามกันได้นะครับ ชื่อตอนว่าเมื่อผู้จับกลายเป็นผู้จำหน่าย ไปดูได้ในเว็บ srisunglaw นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ได้สาระจากคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ